เมื่อเข้ามาในหน้าเว็บ บทเรียนผ่านเว็บ e-learning แล้วนะครับ นักเรียนก็จะเห็นว่าส่วนในหน้าแรกของเว็บนะครับ ก็จะมีลักษณะตาม รูปภาพ ตรงนี้นะครับ สำหรับครั้งแรกเลยนะครับ เราก็จะทำการสมัครนะครับ วิธีการสมัครก็คือ เดี๋ยวเราจะมาทำการสมัครในช่องตรงนี้นะครับ ในกรณีที่เราต้องการเปลี่ยนภาษานะครับ เนื่องจากระบบครั้งแรกเข้ามาจะเป็นภาษาอังกฤษเนาะนะครับ ก็ให้นักเรียนเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ รอสักครู่หนึ่งจากนั้นแล้วนะครับ ตรง สมัครเป็นสมาชิกตรงนี้จะมีปุ่มสมัครเป็นสมาชิกนะครับ เราจะต้องทำการสมัครก่อนแล้วก็ถึงจะเข้าสู่ระบบได้นะครับ ขั้นตอนการสมัครมีดังนี้นะครับ นักเรียนคลิกตรงที่สมัครเป็นสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงชื่อผู้ใช้นะครับ ให้นักเรียนกำหนดชื่อของผู้ใช้ อย่างเช่นในตัวอย่างนะครับ จะเป็นชื่อผู้ใช้เป็นภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กนะครับ แล้วก็ตามด้วยห้องเรียนของนักเรียนนะครับ สมมติว่าของเราอยู่1/1ม1/1ใช่ไหมครับ ก็เป็น 101 แล้วตามด้วยเลขที่ของนักเรียน สมมติว่าอันนี้เป็นเลขที่ 40ก็แล้วกันนะครับ ก็จะได้กนกวัน 10140 นะครับ 101 คือ ห้องนะครับม1/1 40 คือเลขที่นะครับ สำหรับรหัสผ่านนะครับเขามีการกำหนดว่าจะต้องมีตัวอักษรอย่างน้อย 8 ตัวอักษร ซึ่งในภายในตัวอักษรที่เรากำหนดรหัสผ่านนั้นจะต้องมีตัวเลขอย่างน้อย 1 ตัวนะครับ ตัวพิมพ์ เล็กนะครับ ภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กอยู่ 1 ตัว ตัวพิมพ์ใหญ่อีก 1 ตัว แล้วก็ อักขระพิเศษอีก 1 ตัว อันนี้คือข้อกำหนดของการกำหนดรหัสผ่าน เพราะฉะนั้นให้นักเรียนกำหนดรหัสผ่านนะครับ ตาม คุณลักษณะที่เขาระบุไว้ อันนี้ครูจะกำหนดให้เป็นตัวอย่างก่อน สมมุติว่า ถ้าเราจะให้มันจำได้ง่ายเนาะนะครับ ก็ครูก็กำหนดเป็นประมาณนี้ นะครับ เข้าข้อตกลงของเขาเลยก็คือ ก็มีตัว ครบนะครับ 8 ตัวนะครับ เกินกว่า 8 ตัวก็ได้นะครับ และก็ เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กอย่างน้อย 1 ตัวนะครับ ในตัวอย่างก็มีครบละ แล้วก็มีตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่ 1 ตัวนะครับ ก็เปลี่ยนจาก K เล็กเป็น K ใหญ่ นะครับ แล้วก็ มีอักขระพิเศษ อักขระพิเศษก็คือพวกเครื่องหมายต่างๆครับ ตรงนี้ก็ในตัวอย่างก็ใส่เครื่องหมายลบนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับแล้วแต่นักเรียนที่จะกำหนดนะครับ แล้วก็ ควรจะบันทึกหรือจดจำไว้นะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านเราจะเข้าใช้เรียนทุกครั้งนะครับ ต่อไปอีเมลครับ นักเรียนก็กำหนดไป อีเมลที่นักเรียนใช้เป็นประจำนะครับ อันนี้ครูก็จะกำหนดแบบ เป็นตัวอย่างก่อนเนาะนะครับ โอเคชื่อผู้ใช้ครับตรงชื่อผู้ใช้เนื่องจากฐานข้อมูลของ ระบบนี้มีจำนวนมากเพราะฉะนั้นตรงชื่อผู้ใช้น่ะครูจะกำหนดให้นักเรียนที่เข้าปีการศึกษาสมมติว่าเราเรียนปีการศึกษา 64 นะครับครูก็กำหนด 64 ลบด้วยห้องของนักเรียนก็คือ 101ม.1/1 นั่นเองนะครับและลบด้วยเลขที่ของนักเรียนคือเลขที่ 40 เนาะและลบด้วยชื่อนะครับ เครื่องหมายลบนะครับแล้วก็ กนกวรรณเนาะ ส่วนนามสกุลก็พิมพ์ไปได้เลยนะครับพิมพ์ไปได้เลยภาษาใช้ภาษาไทยนะครับกำหนดให้เป็นภาษาไทยเนาะเพราะง่ายต่อการเข้าถึงข้อมูลนะครับ จังหวัดสมมติว่าเป็นจังหวัดเราก็คือจังหวัดแพร่เนาะไทยแลนด์ถูกต้องถ้าเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเรียบร้อยแล้วนักเรียนตรวจสอบความถูกต้องแล้วถ่ายรูปเก็บไว้ได้ก็ดีนะครับเพื่อบันทึกความจำนะครับ แล้วเราก็กดสร้าง Account ใหม่นะครับสร้าง Account ใหม่ จากนั้นจะถึงขั้นตอนนี้นะครับก็จะเป็นขั้นตอนของครูละครูจะกด Confirm ในระบบเพราะฉะนั้นสิ้นสุดตรงนี้นักเรียนก็กดขั้นต่อไปเป็นอันเสร็จนะครับ โอเคนะครับสำหรับขั้นตอนการสมัครบทเรียนผ่านเว็บ e-learning ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ